สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาว
พ่อใหญ่สำริดครับ
มื้อนี้ มินตาจะมาตัดผมให้พ่อใหญ่
ก็เบิ่งทรง
มาลองเบิ่งเนาะฝีมือใหม่ ฝีมือใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้มามาจุจวนนำกัน
ไม่ก็ไม่แท้ๆเฮียนแล้วค่อยมาบ่คือหมอลำก่อนว่าเดะอันนี้บ่ได้เฮียนเลย
ไม่ แม่น มาเอามาลอง
เอา ไถโลดมันมีแนวห้องอันแก้วอันนั้นอยู่
บอกเด้
เอาไปโลดเอาไปให้มันตัด
อันนี้อันนี้ฮอดพี่เนาะ
เอาไปเรื่อยๆเอาไปให้มันร่อนฮอดทั้งข้างพุ่นก็ได้เออ
บ่ เอ้ย
ทางใต้ก็ค่อยเป็น จวดจวดจวดเท่านั้นให้มัน
อ๋อทางทางนี้ก็แม่นเนาะ
อย่า เอออย่ามันโปกบ่ต้องย้านมันเบิดผมมันน่ะมันบ่เบิดดอกมันได้แค่นั้นล่ะ
อ๋อมันมันได้แต่แค่นี้
จวดจวดจวดไปโลดเออเอาให้มันร้อนๆให้มันวิ่ง
ฮอดฮอดทางใต้เลยบ่
เอาฮอดทั้งลงฮอดทั้งใต้โลด
อ๋อ
แม่นลงไปมันก็ยังเป็นเบอร์สามอยู่บานทั้งข้างจังค่อยเอาเบอร์สองขึ้นมา
อ๋อ
มันจะรับกันเอง
มันบ่ได้เด้เฒ่า
เป็นหยังค่อยบ่ได้
เพราะว่าเฮาเฮาเฮาลงจั่งซี้มันบ่ได้
ก็หงายปากมันขึ้นตัว เออนั่นน่ะเอาแขนศอกลง
อ๋อเอาเอาเอานี่อันนี้ขึ้นบ่
เออ
จั่งซี้ขึ้นเนาะ
เออ
จั่งซี้ขึ้นเนาะ
เออ
อ๋อเอาแบบนี้เนาะ
บ่ต้องเอามาลงใต้แต่ใต้ปานนี้ก็ได้ทั้งใต้มันสิเป็นเบอร์สอง
อืม ผมขาวเลยเด้เฒ่า
ขาวตัวมัน สองอาทิตย์กว่าแล้วเด้
อืม
เอาทั้งเทิงทั้งเทิงกันรอทั้งเทิงอันนี้ต้องการแค่ทั้งเทิง ทั้งเทิงตัดให้มันนั่นโลดบ่ต้องย้านมันเบิดผมนั่นน่ะ เออจวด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 ไปโลด
ฝีมือใหม่พี่น้องบ่เป็นดอก เฮียน
<laughs>
เฮียนเฮ็ด ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
เบิ่งสิบอก
อ่ะ
ไถไปเลยก็คือคือจวดจวด
อืม
จวดจวดไปโลด บ่เป็นหยังครับหัวโล้นยังยังอันทรงหัวโล้นยังอันยังท่าอยู่
โอ้ย
ไป
อุ้ย
ตัดผม
จาม
อ่าตัดตัดนี่ล่ะตัดคือไปตัดร้านตัดผมเขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็เอานี่ห้องคือกันล่ะคือเขาเอิ้น skinhead เนาะ
อื ม
skinhead เขาเจ้าก็เอานี่คือกันมาห้อง แล้วก็เบอร์สองเบอร์สามนะครับ
ได้ย้อมผมแล้วเด้พ่อใหญ่เอ้ย
ทั้ง ย้อมอยู่แล้วคันอยากได้คนหัวดำ ถ้าบ่ย้อมก็ขาวเลยโกนออกนี่ขาวจันพันเลยนะครับต้องโกนเริ่มต้นจากโกน
อืม
บ่ให้บ่ให้บ่ให้ผมขาวมันยัง ไปเรียนตัดผมนี่เขาจะสอนตั้งแต่วิธีจับ
อืม
วิธีจับวิธียืนใช้มือจั่งใดศอกจั่งใดวางระดับแบบไหนเขาสิ
อันนี้ อันนี้มือใหม่
เขาสิให้ อั่น เอาบ่ทันได้เปิดเครื่องเดะเขาสิให้เอาไปตัด อั่น หน่วยบักพร้าวซะก่อน
บ่
แต่ก่อนเป็นหน่วยบักพร้าวแต่ว่าซุมื้อนี้มันมีหุ่นอยู่แล้วล่ะมันมีหัวหุ่นอยู่แล้ว
อืม
เขาก็ให้ไป อั่น เฮ็ดก่อน การจับให้มันคล่องแคล่วเฮ็ดจั่งใดให้มันคล่องแคล่วทะมัดทะแมงเอาให้ร้อนร้อนเลยเทิงๆให้ร้อนร้อน
อืม
บ่อันนี้มันลงมาทางใต้นี่สิไปได้เปลี่ยนเบอร์อยู่นี่
อืมเอาแต่ทั้งเทิงเนาะร้อนๆเนาะ
เออเทิงๆก็คือตัดเทิงๆมันเพียงแล้วเบิ่งคักๆว่าหม้องใดมันอ่า <laughs> ครั้งแรกเลยบ่นี่เทื่อแรกเลยแม่นบ่
<laughs> แม่นเทื่อแรกเลย
เป็นไงร้อนบ่
ร้อนอยู่ทั้งย้อมทั้งตัดพี่น้องมื้อนี้อะ
ตัดครั้งละร้อยไปตัดอยู่ร้านเพิ่นอันนี้ก็เลยสั่งมาสามร้อยกว่าบาทนะครับ
แม่น ลองเบิ่งเนาะ
อันนี้เครื่องตัดผมนี่สามร้อยกว่าบาทแบบชาร์จไฟนะครับร้อนดีบ่
ร้อนดีอยู่แล้วขาวปุ้มๆเลยบัดเนี้ย
อืมมันดังแจ๊ดๆแสดงว่ามันยังตัดผมได้อยู่มันยังบ่มันยังมันยังบ่เพียงกันให้เฮ็ดไปถี่ๆเออเป็นหน้าเป็นตาไปคือจั่งดำนานี่แหม
แม่น อืม
เออเป็นหน้าเป็นตาไปแล้วมันก็แล้วดอกน้องข้อยแฮ่งตัดเองตั่ววิดีโอคอลมาโอ้ตัดผมใหม่บ่ว่าซั้นเดะเออว่าซั้นเดะผู้ใดตัดให้เมียตัดให้บ่โว้ยมันสิตัดให้ห่ามันอิหยัง
ได้แล้วเด้เฒ่า
ตัดเองนี่แหล้วว่าซั้น
เพียงแล้วอันนี้ทั้งเทิงอะ
เพียงแล้วบ่
อืม
อันนี้แล้วเบิดแล้วแม่นบ่
อืม
มาฮอดทางหลังทางหมู่นี้ก็เอาเบิดแล้วแม่นบ่นี่
แม่น
เรียบร้อยเบิดแล้วแม่นบ่ทางหลังทางนี้
ทางหลังนี่เบอร์หยัง
อ่าก็คือส้นเบอร์มันสิประมาณนี้ส้นเบอร์สามเลย
อันนี้นี่บ่โซนนี้เนาะ
เออก็ประมาณนั้นต้องให้มันร่อนเออแสดงว่ามันแล้วแล้วแม่นบ่
อืม
เออถ้าแล้วแล้วก็เปลี่ยนเบอร์เอาเบอร์สองมาใส่บัดนี้
ไปย้อมไปย้อมผม
เอาลองลองเปลี่ยนเบอร์ <laughs>
ตัดเทื่อหนึ่งก็เทื่อละร้อย
เทื่อละร้อย
แม่น
อันนี้เราซื้อซื้อนี่มันลองมามามาตัดครั้งแรกเนาะสามร้อยกว่าบาทครับ
แม่น
สามร้อยกว่าบาท
อันนี้บ่อนนี้เนี่ยเราเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เออก็จั่งค่อยถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง
บ่
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็คือถอดออกบ่บ่ต้องเปลี่ยน
อ๋อสุดท้ายแล้วก็ถอดออก
ถอดออกเป็นเบอร์ศูนย์อันนี้ตัดสี่เทื่อก็คุ้มค่าคุ้มค่าเครื่องตัดแล้วแล้วก็เราเราก็ได้เอ่อแนวที่ได้เราคือเราได้เครื่องตัดผมแล้วก็
อืม
ได้ได้เอ่อได้ความได้ความสุขนำเดะบ่แม่นได้แค่นั้นเดะได้มีความภูมิใจของมินตานำที่ว่าได้ตัดผมให้
อืม
<laughs> แล้วก็ได้ได้ได้ฝีมืออ่ะตัดผมเป็นแล้ว <laughs>
อืม
บ่บ่ต้องลากขึ้นสูงเด้อเบอร์อันนี้เบอร์สองแม่นบ่
แม่น
โอ้เอาเอาให้มันไปไป slope ไปไป slope ใส่กันเลยเออทางกันนั่นเออนะจั่งใดก็ช่างข้อยเหลียวบ่เห็นดอก
เบอร์สอง เจ้าของบ่เห็นก็แล้วไปเนาะ
เจ้าของเหลียวบ่เห็นเจ้าของดอกทางหลังทรงบ่ง้อหวีผมเอิ้นว่าทรงบ่ง้อหวีคือจั่งบ่บ่ต้องบ่ต้องหวีนะครับบ่ต้องหวีก็คือบ่คิดฮอดหวีเลยนะนั่นเป็นจั่ง
แล้วแล้วบัดนี้
เอ้าเปลี่ยนเบอร์หนึ่งบ่บัดนี้เปลี่ยนเบอร์หนึ่งเอามาทางใต้ไต้
<coughs> แม่น
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์ไปจะคล่องแล้วที่แรกไปบ่เป็นเอาไปเอามาก็มันมันสิมีแนวปัดอ่าผมนำอยู่เด้อก็กวาดกวาดผมออกก่อนเห็นบ่แปรงน้อยๆเออนั่นล่ะ
อันนี้บ่บ่แม่น
บ่มันเป็นแปรงเป็นแปรงน้อยๆหวีน้อยๆนะแนวปัดนะ
นี่บ่
เออนั่นล่ะปัดออกจั่งค่อยเปลี่ยน <laughs>
ย้านก็ที่แรกตัดน่ะบ่บ่ส่างน่ะย้านผมเจ้าโปก <laughs>
ย้าน ย้าน ย้านโปกเอ้า ผมโปกมันก็ยังมีทรงหัวโล้นรองรับอยู่
เบอร์
เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์เบอร์น้อยสุดเออ
เบอร์หนึ่ง
ใส่เข้าไปเลยนั่นตอนแรกก็ว่ามันใส่จั่งใดว่าซั่นบัดนี้ใส่เป็นแล้ว <laughs>
มาลุยต่อ
ไปเฮ็ดหยังเมื่อกี้นี่เปลี่ยนน้ำบ่
<coughs> ฮะ บ่
เอาเอานี่ตีนผมขึ้นไปเลยบัดนี้เจ้าอย่าไปทางทั้งหัวเด้อบัด <laughs> โปกเอาทั้งตีตีนขึ้นไปรับกันระหว่างเบอร์สองอะ
<laughs> เอาทางนี้ไป
เอาทางนี้เฮ้ยเฮ้ยคือขึ้นไปสูงแท้
บ่
<laughs> <laughs> ก็ขึ้นไปก็ไปแหมปัดปัดออกให้มันมันรับออก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืมจั่งซี้บ่
ก็เอาตั้งแต่พอตีนตีนผมขึ้นไปรับก็ไปหาเบอร์สองใกล้ๆเนี่ยเลาะที่หิมผมเนี่ย
อืม จะบ่บอกนี่บ่รู้แหล้ว
โอ้ยก็ความรู้ใส่ความรู้สึกเนี่ย
อืม
ใส่ความรู้สึกใส่ไอ้จินตนาการเนี่ยตัวน่ะ
อืม
ว่าทรงผมมันสิเป็นจั่งใด
โปแล้วบัดนี้
ใส่เบอร์สามก็ไถไปเบิดหัวใส่เบอร์สองก็ไถเบิดหัวใส่เบอร์หนึ่งก็ไถไปเบิดหัวก็เอ้าโกนโล้นซะซั่นตั่วมันรองรับอยู่ดอกหัวโล้นก็ได้
<laughs> อันนี้
ใช่
อันนี้บ่ช่างเฮ็ดนะ
เอ้าก็มึงไปทางข้างดูไปทางข้างจั่งซี้เจ็ดไปจั่งซี้
อ๋อจั่งซี้ว่ะ
เออ
อืม
ก็แข้งๆข้างหนึ่งทางเทิงก็จงไว้คือเฮ็ดให้มันเอ่อคือจั่งรถขึ้นมอนี่แหมคือจั่งเครื่องบินสิขึ้นนี่แหมบ่แม่นให้มันติดดินไปตลอดให้มันค่อยเงิ้งขึ้นเงิ้งขึ้นนั่นน่ะ
มันบ่เข้าเถาะ
มันไอ้นั่นเด้มันคาอยู่มันยังจั่งอันหิมตีนผมจั่งค่อยเอาถอดออกจั่งค่อยมาตอนนี้มันยังป้องกันอยู่นี่มันยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นี่
อันนี้เอาแต่เอาแต่ฮอดส่ำพีเนาะ
เออก็ให้มันไปขึ้นทอบขึ้นมันค่อยเจิดออกเจิดออกจากอ่าผมน่ะ
อืม อืม
เจิดออกไปรับกันกับเบอร์สองอืมตัวจักเทื่อต่อไปก็คล่องดอก
เป็นแล้ว <laughs> ทางนั้นบ่งามแล้ว
โอ้ยทางนี้เปิดได้จวดขึ้นโลดทั้ง
มื้อแรกก็จั่งซี้แหละมันต้องผิดพลาด
<laughs>
เทื่อหน้าบ่มีผิดพลาดเนาะแม่นบ่
นั่นเป็นจั่งใดบัดนี้
อืม
บาดนี้ถ้ามันได้แล้วก็ถอดออกเก็บถอดออกบ่ต้องใส่หยังบัดนี้
อืม
มาเก็บอ่า
ทางนี้บ่สวยแล้วเด้เฒ่า
ทางนี้เจิดขึ้นเลยแม่นบ่
เออ
โอ้เอาช่างมันเถาะเดี๋ยวจักหน่อยก็โป่งออกมา
อันนี้เด้ อันนี้เด้เอาอันนี้ออกได้บ่
ฮะ ใส่ก็ค่อยเก็บเก็บเก็บ
เก็บเนาะ
ค่อยเก็บเก็บเก็บจัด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 ใจเย็นทางนี้ก็มาเฮ็ดคือกันน่ะเบิ่งไว้แล้วว่ามันเป็นจั่งใดก็มาเฮ็ดคือกัน
แต่งสวยๆก่อน
อืม อืม เออ
ค่อยเป็นค่อยไป <laughs> มือแรกอะมันต้องผิดพลาดบ่งามเด้อดอก เทื่อหน้าน่ะงาม <laughs>
ตัดผมผิดเจ็ดวันหายเพิ่นว่า
อืม
ตัดผมผิดเจ็ดวันหาย เอาเมียผิดคิดจนมื้อตาย
อืม
เอาคู่ชีวิตผิดนี่ คิดจนมื้อตาย คันเลาะทางนั้นแล้วแล้วเหลืออั่นเหลือถอดเป่าๆเด้บาดนี้
เบิ่งรอแล้วไป
<laughs> มันอยู่ไกลโพดบ่มีแว่นเบิ่งมีแต่อยู่ในจอโทรศัพท์
<laughs>
เอ้าถอดเลยบ่น่ะ
นี่แว่นน่ะ
เออ
เอาเอาแว่นน้อยๆเบิ่งดู
<laughs>
อ๋อลูลูกค่ะ มือแรกพี่น้อง อย่าสู้ว่ากันเด้อ <laughs> อย่าอย่าอย่าท้วงเด้อ
เป็นไงครับพี่น้องเอาเบิ่งเด้อโปกบ่
คือบ่ <laughs> มือใหม่ก็จังซี่แล้ว
เอาเอามันไปโลดได้อยู่ครับได้อยู่ดอก
ทานอยู่เนาะ
ผ่านอยู่ใช้ได้ <laughs> บ่ได้เสียเงินบัดนี้เราอยากตัดยามใดก็ได้บัดนี้ เวลาว่างก็ตัดจักเที่ยละครึ่งชั่วโมงก็แล้วดอกเนาะ
ได้ยินเสียงจักตัดหญ้าแล้วก็
เครื่องจักรไอ้เอ่อพนักงานเทศบาลเพิ่นมาตัดหญ้าตัดหญ้าซอยนะครับเขาเจ้าจะมาตัดหญ้าทำความสะอาดซอย
ได้เลยเด้เฒ่า
โอเค เบิ่งครับพี่น้องเบิ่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 งทรงผม <laughs> ทรงผม
มีทางหนึ่งพี่น้องถ้าเบิ่งอันสังเกตเบิ่ง
ฮะ
<laughs> ทางนี้
ทางทางนี้เปิดเข้าไปก็อยากหัวโปกแน่นะครับอ่ะสร้างมัน เดี๋ยวบ่มีผู้ใดซ่อมคักปานนั้นดอกที่คันผมบ่บอกเนาะ
อันนี้ อันนี้ก็บ่บ่บ่
<laughs>
ทางนี้ก็ยังอันนั้น
เอาเอามันเฮ็ดมันคือกันตัว <laughs> พ่อใบเตย มาตัดหญ้ากับทีมงานนะครับ เพิ่นเป็นเอ่อนี่ล่ะทำงานตัดหญ้าสบายสบายบ่ต้องคิดมาก
อ๋อส่ำนี้แหละ
โอเค เสร็จแล้ว <laughs> เอา
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
มินตาบาร์เบอร์ มินตาบาร์เบอร์ ตัดผมชายเขาสั่นเนี่ย
บ่บ่บ่ทันได้ได้ย้อมบ่มื้อนี้
<laughs> บ่ทันยอมมือมื้อแลงค่อยยอมเพราะบ่ทันได้ซื้อยามา
มื้อแลงค่อยย้อมเนาะ อืม
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้
แม่นเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บริการตัดผมฟรี <laughs> ช่างใหม่
ครับ
ช่างมือใหม่นะคะ
ตั้งมือใหม่แต่ว่าปลาก็ไม่มันปลาใหม่บ่
ปลาใหม่อยู่
ปิ้งปลาไว้ถ้ากินข้าวเช้านะครับปิ้งปลาสองตัว
แม่น แม่นเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะปลาสิไหม้แล้ว
โอเคครับผม สวัสดีครับ
สบายดี